ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ความเชื่อส่วนบุคคลที่เชื่อว่าทำอะไรดีไม่ดีในวันนั้นๆ ซึ่งความเชื่อนี้คนไทยหลายคนเชื่อจริงจังกันเลย เพราะหากเชื่อว่านั่นคือวันดีๆ การเริ่มต้นอะไรก็จะดีตามมาลองมาดูว่าเรารู้หรือได้ยินกันมากน้อยแค่ไหน เกี่ยวกับวันดี วันไม่ดีของวันทั้ง7 เช่น ใส่เสื้อผ้าใหม่ วันไหนถึงจะดี ลองมาดูกันค่ะ วันดีและวันไม่ดี เริ่มจากวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ถือกันว่าเป็นวันที่ร้อน เป็นเทพเจ้าแห่งความร้อนแรง ก็พระอาทิตย์ให้ความร้อนห้ามทำการอะไรที่เป็นการเริ่มต้น ห้ามย้ายบ้าน เพราะจะทำให้ย้ายบ้านบ่อยๆ คือย้ายแล้วย้ายอีกอยู่นั่นแหละ ลองสังเกตดูว่าทำไม บางทีก็ทำให้จัดบ้านไม่เสร็จสักที แต่ในหลักความเป็นจริง และความเป็นไปได้ วันอาทิตย์เป็นวันหยุด เป็นวันที่สะดวกที่สุดแล้ว เหมาะแก่การขนย้าย เราถือว่าวันอาทิตย์ค่อนข้างยิ่งใหญ่จะเป็นแหล่งพลังงานของการสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ เราจึงยกวันอาทิตย์ให้เป็นเรื่องของเกียรติยศ ชื่อเสียง ความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน วันนี้จึงเหมาะแก่การเลี้ยงฉลอง การเลื่อนตำแหน่ง แต่ฉลองเกินเวลาเมามากไม่ได้นะ เพราะวันจันทร์ต้องไปทำงาน วันจันทร์ วันจันทร์หรือดวงจันทร์เป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม และก็เป็นสิ่งที่คู่กันกับดวงอาทิตย์ด้วย เป็นเทพเจ้าแห่งความงาม ความร่มรื่น อ่อนหวาน และทรงเสน่ห์ วันจันทร์จึงเหมาะกับการเริ่มต้นอะไรที่สวยงาม ในวันนี้เหมาะแก่การสวมเสื้อผ้าใหม่ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ชีวิตก็จะรู้สึกดีแช่มชื่นไปด้วย การเปิดร้านใหม่หรือเป็นกิจการที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม แต่ไม่เหมาะสมกับการมีกิ๊กใหม่ เพราะมันคือการลุ่มหลงมัวเมา เจ้าชู้ อันนี้เรื่องจริงตามตำรา เพราะดวงจันทร์มีอิทธิพลต่อจิตใจความรัก มักจะวุ่นวายในเรื่องของความรัก ในด้านความอ่อนไหว ไม่แน่นอนในอารมณ์ เปลี่ยนใจได้ง่ายๆ วันอังคาร วันอังคารเป็นวันร้อนแรง เป็นเทพเจ้าของสงคราม พวกอัศวินต่อสู้ ความขยัน และกล้าหาญผจญภัย วันอังคารห้ามใส่เสื้อใหม่ จะเกิดเรื่องไม่ดี ห้ามโกนจุกเด็ก เพราะเป็นวันร้อน เด็กอาจเป็นคนใจร้อนหรือไม่สบาย ไม่ก้าวหน้า และยังก้าวร้าวอีกด้วย แต่ให้ถอยรถใหม่ดี หรือซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า มีด เหล็กลวด อาวุธ ดี เพราะเป็นวันที่เหมาะกับการทำกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย แต่ไม่ได้ให้ฤกษ์ดาวโจรนะ บางคนพอเห็นว่าเป็นวันน่าทำกิจกรรมที่เสี่ยงอันตราย เลยมีใจฮึกเหิม แบบนั้นไม่ใช่ฤกษ์ดีแล้ว อย่าออกไปตีรันฟันแทงกับใครๆ หรือแข็งขืนดื้อดึง เอาแต่ใจ ก้าวร้าว แข็งกระด้าง วันพุธ วันพุธห้ามตัดผม เราจะได้ยินตั้งแต่เด็ก ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตาม แล้วบางทีเราจะเห็นว่าร้านเสริมสวยมักชอบปิดวันพุธ ความเป็นจริงโบราณบอกไว้ว่าวันพุธเป็นวันที่เจ้านายใหญ่ ชั้นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ท่านมักจะตัดผมวันพุธ ก็เลยไม่อยากให้คนชั้นสามัญชนไปตัดผมในวันพุธเทียบเท่าเจ้านาย ความจริงอีกประการหนึ่งก็คือ ดาวพุธมักเดินถอยหลังบ่อย เขาก็เลยไม่ให้ทำอะไรที่เป็นเรื่องของความยาวนาน เช่น เปิดร้านใหม่ ตัดผม หรือแต่งงาน เพราะมันจะกลายเป็นภาวะที่ถดถอย เหมือนดาวพุธที่ชอบถอยหลังอยู่เรื่อย ดาวพุธนี้จริงๆดีนะ เป็นเรื่องของความเฉลียวฉลาด รอบรู้ ยุติธรรม จึงไม่อยากให้ทำเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาที่ยาวนาน เพราะเดี๋ยวก็เปลี่ยน เดี๋ยวก็เปลี่ยน ขืนแต่งงาน หรือเปิดร้านใหม่ ไม่เท่าไหร่ก็เบื่อเปลี่ยนอีกแล้ว วันพฤหัสบดี คนสมัยนี้ชอบบอกว่าวันพฤหัสบดีเป็นวันฤกษ์ดี แต่มักจะบอกว่าวันนี้สระผมไม่ดี วันพฤหัสบดีเป็นวันครู นิยมไหว้ครูกันก็วันนี้แหละ เป็นวันที่น่ายกย่อง วันพฤหัสบดีจึงควรสวมเสื้อใหม่ หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่คนยกย่อง และมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เช่น งานบวชก็ดี หรือวันที่ไปกราบไหว้ผู้ใหญ่ที่เรานับถือ คนถึงนิยมทำพิธีไหว้ครูกันในวันนี้ไงล่ะ เปิดสถานที่ที่เกี่ยวกับปัญญา เช่น เปิดสำนักงานทนายความ เปิดโรงเรียน หรือร้านหนังสือเป็นต้น เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวดวงใหญ่ที่เราเปรียบไว้เป็นเทพเจ้าแห่งปัญญาและความยุติธรรม ความสุข เงินทอง และโชคลาภ วันนี้เป็นวันที่ควรประจบประแจงเจ้านาย หรือนำเสนองาน เอาใจเจ้านายเอาไว้ก็จะดี แต่ก็ต้องดูอารมณ์เจ้านายด้วย ถ้าเขาไม่อยู่ในอารมณ์ที่จะเล่นด้วย ก็ช่วยไม่ได้ วันดี แต่ไม่รู้จังหวะเวลาที่เหมาะสม ก็ไม่มีประโยชน์อะไร วันศุกร์ วันศุกร์เกี่ยวข้องกับความรักและความสวยงาม ความดึงดูด เสน่ห์ ศิลปะบันเทิง ความร่วมมือและความสามัคคี จึงมีแต่ความแจ่มใสสุขสกาว หวานหอม เป็นเทพเจ้าของกิเลสและทรัพย์ด้วย ในวันศุกร์นี้ คนโบราณก็เลยไม่อยากให้ใส่เสื้อผ้าสีดำ หรือมีงานศพในวันนี้ หรือทำการอันใดก็ตาม ที่ทำให้เศร้าหมอง เพราะจะขาดความสุขรื่นรมในชีวิต ดาวศุกร์เป็นเทพีของความรักและความงาม จึงควรทำการมั่น แต่งงาน ใส่เสื้อใหม่สีสันสดสวย เปิดร้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ เอาเงินเข้าไปเก็บไว้ในธนาคาร แบ่งปันทรัพย์สิน ตกลงธุรกิจดีนักหนา เอาเป็นว่าอะไรที่ดีๆก็ทำไปเถอะ ถ้ามันเป็นความสุขของคุณในวันนี้ แต่ถ้าอยากมีแฟนใหม่ อันนี้ก็ต้องจัดการของเก่าๆให้ดีซะก่อนนะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่อง จะมาโทษดวงคนดูดวง หรือวันไม่ได้นะ วันเสาร์ วันเสาร์คนชอบบอกว่า ใครเกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนดวงแข็ง ก็จริง เพราะทางโหราศาสตร์มักทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์เป็นเทพเจ้าแห่งความทุกข์ระทม คนที่เกิดวันเสาร์นี้จึงมักเป็นคนที่ค่อนข้างต้องอดทนอย่างยิ่ง เพราะเจอแต่เรื่องไม่ดีเหน็ดเหนื่อย ลำบากตรากตรำ ดิ้นรน จึงแข็งแกร่งกว่าคนอื่นๆ ดาวเสาร์เป็นดาวที่เคลื่อนตัวช้า จึงไม่ควรใส่เสื้อใหม่ เพราะมักจะเกิดเหตุร้าย หรือไม่ดี ไม่ค่อยสบายใจ ไม่ควรเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เพราะดาวเสาร์เขาถือว่าให้โทษ ให้ทุกข์ ล่าช้า ไม่ดี ไม่เฮง จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน ก็ไม่ค่อยดี หรือพิธีมงคล เช่น การแต่งงาน การมั่น การบวช เป็นต้น แต่ด้วยความสะดวกและสถานที่ในสภาพปัจจุบัน คนเราจึงมักจัดงานมงคล หรืองานแต่งงานในวันเสาร์ เพื่อสะดวกต่อการมาร่วมงานของแขกรับเชิญ แต่ถ้าในวันเสาร์นั้นมีพิธีทางศาสนาก่อนแล้ว ค่อยมีงานรื่นเริง ก็จะดีและเป็นมงคล ถือเป็นการแก้เคล็ดด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังเรื่องราวที่เราได้นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ